สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับมาคุยกันเรื่องของ soft skill นะครับ10 soft skill ที่น่าสนใจนั่นเองก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับจากการที่ผมไปสัมภาษณ์ในรายการของวิทยุจุฬานะครับเขาก็มีการพูดถึงว่า soft skill และ hard skill ที่ธุรกิจต้องการเนี่ยคืออะไรนะครับและถ้าเกิดว่าเราจะพัฒนาบุคลากรเนี่ยให้พร้อมในการทำงานเนี่ยควรมีอะไรบ้างนั่นเอง ซึ่งจริงๆมันก็คงเป็นคำแนะนำที่ดีให้กับ เหล่านิสิตนักศึกษานะครับที่จะหางานนะครับแล้วก็รวมถึงคนทำงานนะครับที่อาจจะมีการเปลี่ยนงานบ้าง คุณควรจะมีทักษะพวกเนี้ยนะฮะเขียนอยู่ใน Resume ของคุณนั่นแหละนะครับแล้วก็ต้อง present ออกมาได้ด้วยนะฮะมีอะไรบ้างนะครับก็ ลอง list มากันในบรรดา10 skill เนี่ยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่นะครับ skill แรก คนต้องการมากๆเลยนะครับเรื่องของการสื่อสารนั่นแหละการสื่อสารเป็นพื้นฐานที่สุดนะครับคือถ้าเกิดว่าคุณสื่อสารและคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง อันนี้มีปัญหาใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจะถามเลยว่าโอเคคุณ present งานเป็นไหมใช่ไหมครับคุณสามารถที่จะนำเสนองานกับคนอื่นได้หรือเปล่า และนอกจากนั้นคือคุณฟังคนอื่น แล้วคุณเข้าใจหรือเปล่าว่าเขาต้องการอะไรใช่ไหมครับคุณคือทักษะในการส่งสารและทักษะในการรับสารนั่นเอง สื่อสารทั้งแบบที่เป็นverbal นะครับคือการใช้คำพูดต่างๆเนี่ยเลือกคำเป็นนะฮะรู้ว่าคำไหนควรไม่พูดไม่คำไหนไม่ควรพูดใช่ไหมฮะ non verbal ก็คือ ใช้คำว่าอะไรแบบว่า เรื่องที่ภาษากายต่างๆใช่ไหมครับ ทักษะการเขียนต่างๆอะไรเงี้ยนะฮะก็คุณก็ต้องดูว่าเขียนเป็นหรือเปล่านะครับซึ่งอันเนี้ยก็สำคัญนะเพราะว่าคุณจะพบว่าหลายๆคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการเขียนมากคือเขียน แล้วอ่านไม่รู้เรื่องว่าจะสื่อสารอะไรใช่ไหมฮะเขียนวกไปวนมาใช่ไหมครับบางทีมันอยู่ในอีเมลอย่างเงี้ยนะครับก็เอาแล้วจะเอาอะไรเนี่ยใช่ไหมนะนี่ก็เป็นปัญหานะครับหรือการ feedback นะครับซึ่งเราก็ใช้เยอะในการทำงานโดยเช่นการ feedback งานการ feedback ว่าเอ้ยผมคิดว่าอันนี้มันไม่เหมาะสมเพราะอะไรใช่ไหมคือเขาจะใช้ว่า constructive feedback ก็คือ เวลาเราให้ความเห็นแล้วก็ตามเนี่ยไม่ใช่แค่บอกว่าฉันชอบไม่ชอบ แต่ฉันไม่ชอบเพราะอะไรนะครับ แล้วมันจะเป็นประโยชน์ถ้าคุณสามารถอธิบายมันอย่างเป็นเหตุเป็นผลได้นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ว่าทักษะด้านการสื่อสารนั่นแหละ แบบที่2นะครับก็คือทักษะเรื่องของการทำงานเป็นทีมนะฮะทีมเวิร์ก อันนี้ก็จะใช้เยอะในหลายที่นะครับ แต่บางคนก็จะบอกไม่จำเป็น เพราะว่าฉันก็ทำงานแบบ isolate อันนี้ก็แล้วแต่มองนะครับ แต่ คุณจะบอกว่าถ้าเกิดทำงานองค์กรยังไงคุณต้องทำงานกับคนอื่นนะฮะ การทำงานเป็นทีมเนี่ยมันก็เช่นเรื่องคุณฟังคนอื่นหรือเปล่านะครับ คุณ handle กับเวลาคนมีปัญหากันในทีมเนี่ยทำงานยังไงใช่ไหมครับหรือถ้าเกิดคุณมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานเนี่ยแล้วคนร่วมงานเนี่ยนะครับไม่ชอบขี้หน้าคุณ คุณจะรับมือกับมันอย่างไรใช่ไหมครับ การ ทำงานร่วมผู้อื่นทำงานประสานคนอื่น การทำงานโดยให้ความร่วมมือคนอื่นใช่ไหมครับนะพวกนี้คือสิ่งที่เรียกว่าทีมเวิร์กกันเองนะครับและที่สำคัญก็คือเรื่องของการแชร์ไอเดียซึ่งกันและกันนั่นเองเพราะว่าทำงานคนอื่นเนี่ยก็เรามีการให้ไอเดียใช่ไหม ก็เป็นการถามว่าเอ๊ะคนแล้วถ้าเกิดว่าคุณต้องการให้ความเห็นกับคนอื่นเนี่ยคุณทำยังไงใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นเหมือนแบบ skill ที่มันอยู่ในคำว่าทีมเวิร์กนั่นเองนะครับ ทักษะที่3นะครับก็คือเรื่องของการปรับตัว adaptability นะครับ อันเนี้ยจะเป็นประเด็นที่ใช้เยอะในโลกปัจจุบันที่เราบอกว่าเฮ้ยมันแบบเนี่ยมันต้อง be agile <laughs> นะคือมันต้องหมุนตัวใช่ไหมคือจริงๆมันก็คือแบบว่า มันคือพอมันมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยๆเนี่ยนะครับหรือมีสถานการณ์ที่มันไม่ ได้นิ่งนะฮะมันต้องมีการ เคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลานะครับคุณก็ต้องพร้อมจะปรับตัวเช่นการตัดสินใจยังไงใช่ไหมครับคุณมี ความนิ่งพอที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆหรือเปล่าไม่ใช่แบบพอเกิดสถานการณ์ปุ๊บ panic crazy อย่างเงี้ยนะครับคือเก่งแค่ไหนมาพอ เจอวิกฤตปุ๊บไปไม่ถูกอันนี้ก็ไม่ไหวใช่ไหมฮะมันคือการวิเคราะห์นะครับการจัดสถานการณ์ต่างๆเนี่ยซึ่งสถานการณ์ไอ้เวลาเจอพวกนี้นะครับ คำถามที่มักจะถามมาเช่นแบบว่าวิกฤตที่คุณเคยเจอในที่ทำงานเก่าเป็นอย่างไรใช่ไหมครับและคุณ handle กับมันอย่างไรใช่ไหมครับ ซึ่งก็จะมีหลายอย่างนะอย่างผมเองผมก็จะบอกว่าผมทำงานที่เก่าเนี่ยผมก็จะมีสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับซึ่งเกิดขึ้นจากบริการเกิดขึ้นจากธุรกิจต่างๆและเราก็จะต้องมีการรับสถานการณ์นะครับวิธีการทำงานยังไงเราควบคุมนะครับตัวเองอย่างไรนั่นเองนะครับเพื่อไม่ให้เราแบบตื่นตระหนกเกินไปใช่ไหมครับเช่นเดียวกันคือเวลาที่เราพูดถึงการปรับตัวการปรับเปลี่ยนในองค์กรเนี่ยนะครับ เราก็ต้องเปิดรับใช่ไหมนะครับคือไม่ใช่แบบว่าย้ายแล้วไม่เอาไม่เอาอะไรเงี้ยคือถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บคือเขาก็คงไม่เอาคุณเหมือนกันนะใช่ไหมครับคือเราก็ต้อง adapt ได้นะครับนี่คือทักษะที่3 adaptability นะครับ ทักษะที่4นะครับอันนี้เป็นทักษะที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะครับก็คือ problem solving ผมว่ามันคือทักษะสำคัญนะครับของคนเลยก็ได้นะแล้วผมก็เคยพูดไปก่อนหน้านี้ด้วยนะครับในคลิปก่อนที่คือว่ามันไม่เรียกว่า problem solving แล้วมันจะเรียกว่า complex problem solving การแก้ปัญหาที่ซับซ้อนมากขึ้นนะครับแต่พวกนี้ก็จะมีทักษะย่อยลงมานะครับก็คือเช่นเรื่องของการวิเคราะห์ทักษะการคิดแบบออกนอกกรอบทักษะการคิดแบบเป็นระบบต่างๆการสังเกตเพื่อเก็บข้อมูลต่างๆการ brainstorm ไอเดียนะครับการตัดสินใจต่างๆเป็นต้นนี่คือทักษะที่เราเรียกว่า problem solving นะครับและธุรกิจมันจะต้องมีปัญหาตลอดเวลาถ้าเกิดว่าเราไม่มีทักษะนี้นะครับคุณก็จะพบว่า พนักงานก็จะทำอะไรไม่ได้คือตัดสินใจไม่ได้แก้ปัญหาไม่ได้เขาจะได้แค่ทำตามระบบไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาเจอปัญหา เขาจะไม่สามารถรับได้นะครับซึ่งอันนี้มันก็คงจะไม่ดีแน่นะครับ อีกทักษะหนึ่งนะครับทักษะว่าด้วยเรื่องของการคิดสร้างสรรค์ creative นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็น keyword ยอดฮิตนะฮะทุกคนก็อยากให้เกิดขึ้นแต่ว่าพนักงานจริงๆก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นอย่างนั้นนะครับก็เช่นพวกการdivergent นะฮะก็คือ diverse thinking อ่ะการหาไอเดียต่างๆนะครับการที่เราจะสามารถสร้างแรงบันดาลใจตัวเองเพื่อให้เราสามารถคิดนอกกรอบได้การหา choice การหาทางเลือกนะครับพวกนี้ก็จะเป็นทักษะการคิดนะฮะทักษะการคิดที่คนคนนั้นจะต้องมีและแน่นอนครับว่าการที่จะฝึกการเรื่องของการคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันต้องมี วิธีการของมันนะครับ ตรงนี้ผมจะบอกก่อนนิดหนึ่งว่าเวลาพูดคำว่า creative เนี่ยหลายคนชอบคิดว่ามันเป็นพรสวรรค์เนี่ยผมบอกไม่ใช่พรสวรรค์ creative มันเป็น ทักษะซึ่งแปลว่าฝึกได้นะครับมันต้องรู้วิธีฝึกนะครับมันก็จะเป็นพวกแบบเอ้ยตั้งคำถามตั้งยังไงใช่ไหมครับหรือการคิดนอกกรอบมันมีวิธีการคิดแบบไหนใช่ไหมครับมันมีเครื่องมือในการคิดอยู่นั่นเอง ถ้าเกิดใครอยากรู้เพิ่มเติมเนี่ยนะครับก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้มันจะมีเทคนิคอยู่นะครับ work ethic นะครับก็คือการเป็นมืออาชีพในการทำงานนั่นแหละมันจริงมันคือจรรยาบรรณในการทำงานนะครับ เช่น คุณทำงานแล้วคุณต้องมีความเป็นมืออาชีพใช่ไหมเรื่องการรักษาตรงต่อเวลาการรับผิดชอบใช่ไหมครับเรื่องของถ้าเกิดคุณ commit แล้วคุณต้องทำได้ใช่ไหมฮะคุณสัญญาเขาแล้วทำยังไงใช่ไหมครับคุณต้องมี ใช้คำว่าอะไรอ่ะแบบมี integrity อ่ะนะครับผมใช้คำนี้อ่ะผมปกติผมคำไทยไม่ออกนะครับปึ๊บนะฮะความเป็นมืออาชีพต่างๆมันคือจริงๆสำหรับผมนะมันคือมันพูดถึงความการทำงานเป็นมืออาชีพนะครับ ไม่เอาแต่ใจตัวเองอ่ะ เพราะว่ามันคือคุณทำงานร่วมคนอื่นใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีแบบ เหมือนมีกรอบบางอย่างนะครับ เพื่อให้คนอื่นวางใจคุณได้ใช่ไหมฮะนะครับพวกนี้คือสิ่งสำคัญนะครับ ผมเจอคนหลายคนที่เป็นคนเก่งนะ แต่ไม่มีสิ่งเหล่านี้นะครับ ก็ทำงานด้วยไม่ได้ คือต่อให้เก่งแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่รับผิดชอบงาน คุณทำงานแล้วแบบว่าคุณไม่มีระเบียบวินัยนะครับ คุณแบบว่า แบบไม่ เท่าไหร่เห็นแต่ตัวเองอย่างเดียว เห็นกับคนเดียว อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ ก็ทำงานด้วยไม่ได้เหมือนกันนะฮะ Interpersonal นะครับ คือทักษะว่าด้วยเรื่องของการ เรียกว่าปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นนั่นเองนะครับ ก็คือเรื่องของแบบว่าคุณจะคุยคนอื่นยังไง คุณสังเกตได้ไหมว่าคนอื่นรู้สึกอะไรนะครับ ซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นมีปัญหานะ คือหลาย ๆ คนจะมีปัญหาคือแบบ ฉันมองตัวเองอะซึ่งอันนี้มันเป็นที่มาของไอ้ที่เรียกว่า outward mindset นะครับ ก็คือมันคือถ้าเกิดเราเป็น inward เนี่ยก็คือมองตัวเองอย่างเดียวใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเรา outward เนี่ยเราจะมองคนอื่นด้วย เราจะรู้สึกว่าคนอื่นเป็นอย่างไร เราจะรู้วิธีที่จะสัมผัส อารมณ์ของเขาใช่ไหมฮะ เราจะรู้วิธีการที่จะคุยพูดคุยกับเขานะครับ หรือไกด์เขาอะไรเป็นต้นนะครับ รู้วิธีการ handle นะฮะ เช่น ซึ่งมันใช้คำว่านี้ว่า diplomacy นะครับ ก็คือ คุณรักษาความสัมพันธ์กับคนอื่นอย่างไรในห้องในออฟฟิศของคุณเนี่ย การ networking ต่างๆ นั่นเองนะครับอ่ะนั่นคือทักษะอีกทักษะหนึ่งนะครับ ทักษะเรื่องของการรักษาเวลานะครับ อันนี้ก็เป็นทักษะที่สำคัญนะครับ โดยเฉพาะคนทำงานแบบที่ร่วมคนอื่นนะ คือเอ้ย เดี๋ยวตรงต่อเวลาหรือเปล่าใช่ไหมครับ มีการจัดอันดับความสำคัญเป็นไหมนะครับ organize เป็นไหมนะครับ วางแผนโฟกัสทำสมาธิอะไรต่างๆไปนั่นเอง นี่คือทักษะที่ชื่อว่า time management นะครับทักษะที่ 8 แล้ว ทักษะที่ 9 นะครับ ทักษะเรื่องของการเป็นผู้นำนะครับ leadership เช่น การนำคนอื่นนะครับ การบริหารโปรเจกต์นะครับ การบริหารคนในทีมนะครับ การเป็นโค้ชคน mentor สอนคนนะครับ การเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เห็นอกเห็นใจผู้ตามอะไรเงี้ยเป็นต้น รู้วิธีการโน้มน้าวคนอื่นนะเนี่ยคือ leadership นะฮะ และสุดท้ายครับทักษะที่เรื่องว่า attention to detail ก็คือการใส่ใจในรายละเอียดนะครับ เช่น คุณสามารถเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นหรือเปล่า คุณเข้าใจหรือเปล่าว่าอันไหนเป็นเรื่องสำคัญนะครับ และอันนี้ห้ามผิดพลาดเลยนะฮะ การจัดระเบียบต่างๆ การที่คุณสามารถที่จะตั้งคำถามว่าเฮ้ยอะไรคือสิ่งที่สำคัญยิ่งยวดกับการทำเรื่องเหล่านี้นะครับ อันนี้นะครับก็คือ 10 เร็วๆเนี่ยผมหยิบมาอธิบายแบบรวดเดียวพรวดเลยนะฮะ10นะฮะ soft skill สำคัญนะครับ ก็ไล่ๆมานะครับ ตั้งแต่เรื่องของการสื่อสารนะครับ เรื่องของการทำงานเป็นทีม เรื่องของการปรับตัวนะครับ การแก้ปัญหา การคิดสร้างสรรค์ การทำงานแบบมืออาชีพ การปฏิสัมพันธ์คนอื่น การรักษาเวลา ทักษะผู้นำ แล้วก็ทักษะเรื่องของนะครับ การใส่ใจในรายละเอียดนั่นเองนะฮะ คือเวลาเราไปเปิดพวกนี้ก็จะเจอพวกแบบ skill ที่เราเรียกว่า soft skill เนี่ยเยอะมากนะครับ แล้วซึ่งจริงๆผมก็มีอีกหลายเรื่องที่คงหยิบมาเล่าสู่กันฟังได้อีกนะฮะ แต่ว่า เขาบอกว่าเนี่ยนี่คือ soft skill ที่คุณน่าจะมีและ present นะครับในเวลาที่คุณอยู่ใน Resume หรือเวลาคุณสัมภาษณ์งาน เพราะว่า มันคือวิถีของคนทำงานนะครับ คือ hard skill เนี่ยมันคือ skill เฉพาะทางนะครับ เช่นทัก skill เรื่องลง ad skill เรื่องของการวางแผน digital marketing แล้วก็วางไป แต่ soft skill มันคือสิ่งที่ทำให้คุณอยู่ในออฟฟิศได้นะครับ มันคืออยู่ออฟฟิศได้ และคนอื่นอยู่กับคุณได้นะครับ อันนี้ผมว่ามันคือสำคัญตรงนี้ มันคือทำให้เราอยู่ร่วมกับคนอื่น และคนอื่นรู้สึก เราอะ ไม่รู้สึกว่าอยู่กับเราได้นะครับ มันเป็นเรื่องเป็น keyword ง่ายๆนะ แต่ผมชอบมากนะครับ และผมคิดว่ามันมีผลกับการทำงานสูงมาก มันเคยมีบทความที่พูดทำนองนี้เหมือนกันว่า ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ คนส่วนใหญ่มักจะเทไปเรื่องของ hard skill แต่จริงๆแล้วสิ่งสำคัญมากคือ soft skill มากกว่า เพราะว่า hard skill เนี่ยในไม่ช้าก็เร็วเนี่ยนะครับ มันมีเครื่องมือมาช่วยนะมันมีเครื่องมือมาช่วย แล้วก็ เราก็จะเห็นว่าเครื่องมือมันเข้ามาแก้ปัญหานะครับไอ้พวกงานยากๆของ hard skill ได้เยอะมากนะครับ มันก็มี specialist บางอย่างอยู่ แต่องค์กรส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ องค์กรส่วนใหญ่เนี่ยไอ้คนที่เป็นตรงกลางเนี่ย ซึ่งเป็นคนที่ขับเคลื่อน operation ทั้งหมดเนี่ยใช้ soft skill เป็นหลักนะครับ คือก็มี hard skill เป็น specialist นั่นแหละนะฮะ ก็ ลองคิดตามแล้วกันนะครับ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรนะครับ แชร์กันได้ และคุณก็ลองถามตัวเองว่าคุณมีหรือเปล่านะครับ ถ้าอยากรู้เรื่องไหนหรือ skill ไหนเป็นพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบมาเล่าเจาะแล้วกันว่า skill เนี้ยนะครับมันคืออะไรทำงานยังไง แล้วก็หากจะฝึกฝึกยังไงนั่นเองนะครับผมนี่คือ nuttaputch.com นะฮะคุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาดครับ แล้วติดตามกัน episode หน้านะครับ ว่าจะหยิบเรื่องไหนคุยกันอีกนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ